นี่คือความลับของแมลงอันสุดท้ายที่เราจะได้ตราสุดเท่มาครอบครองครับ เมื่อในเรื่องของ Amphoreus มาถึงบทสุดท้ายแล้ว ความลับของแมลงก็เตรียมสิ้นสุดเช่นกัน หลังจากที่เราเก็บแมลงใน map ซากศูนย์กาลเวลา ฟากฝั่งความทรงจำอยู่จะสังเกตเห็นเหล่าแท่นนำพันขนนกอยู่ตามจุดต่างๆของ map เมื่อกดสำรวจเพื่อปล่อยแสงไปยังปลายดาบที่หักครบทั้ง สาม จุด เส้นทางลับก็จะเปิดออก ภายในแผนที่นั้นคือห้องผู้ชมของไลกัสที่มีเหล่าแมลงเข้ามาอยู่ที่นี่ พร้อมกับบอกว่าขอบคุณนะที่พาพวกเรากลับบ้าน ในปลายเส้นทางของห้องจะพบกับหน้าจอปริศนาบางอย่างอยู่ หากเรารวบรวมแมลงใน map นี้และ map อื่นๆ ตั้งแต่ patch สามจุดศูนย์ จนครบถึง สามจุดเจ็ด ได้ เมื่อกดสำรวจที่หน้าจอจะพบกับโฮโลแกรมของไลกัสที่จะขอไอเทมตัวแปรวีรชน ที่จะได้มาจากโค้ด Creation Nymph จากการถอดรหัสมาได้หลังจากเก็บแมลงครบถึง map เอลิเซียหรือก็คือตั้งแต่ patch สามจุดศูนย์ ถึง สามจุดสี่ นั่นเองครับ หากใครอยากรู้ว่าวิธีการหามาจากไหนสามารถย้อนดูได้ในคลิปใต้ description หรือคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลย หลังจากมอบให้กับไลกัสเขาจะบอกกับเราว่าเขาได้รวบรวมแมลงทั้งหมดไว้ที่นี่ เพื่อเป็นคำเตือนเล็กๆ ให้กับตัวเอง และผู้มาเยือนในภายหลังว่าการควบคุมเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น อาจจะแปลได้ว่ามนุษย์ไม่อาจควบคุมทุกสิ่งได้จริง เป็นความเชื่อหรือความรู้สึกที่ถูกสร้างขึ้น แต่อาจไม่ได้เป็นดังใจหวังอะไรประมาณนี้ครับ และเราจะได้รับโปรไฟล์แมลงทองคำสุดเท่มา พร้อมกับผงอาบน้ำทองคำด้วย หากเรากดแช่น้ำจะได้รับ Achievement ชำระกายด้วยโลหิตทองมาครับ